สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผม view สองห้าหนึ่งศูนย์นะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาบอกจุดเก็บกล่องนะครับของแต่ละเกาะนะครับว่าแต่ละเกาะเนี่ยมีตรงไหนให้เราเก็บกล่องได้มั่งนะครับโอเคเนาะก็เดี๋ยวผมจะบอกทั้งโลกใหม่แล้วก็เกาะในโลกเก่าด้วยนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปมาดูกันดีกว่านะครับว่ามีตรงไหนมั่งเนาะโอเคเริ่มจากเกาะแรกนะครับนั่นก็คือเกาะไพเรต ก็คือเกาะแรกนะครับของโจรสลัดใช่ไหมล่ะก็มีอยู่แค่สองจุดนะครับก็คือตรงกล่องตรงนี้นะครับ แล้วก็กล่องตรงนี้นะครับอืมโอเค ก็ มีแค่สองจุดตรงนี้นะครับของเกาะไพเรตเนาะต่อไปนะครับเกาะต่อไปเดี๋ยวผมพากันไปเลยดีกว่า let's go โอเคครับมาถึงแล้วนะครับส่วนของเกาะลิงเนาะเกาะลิงก็จะมีกล่องให้เราเก็บได้เหมือนกันนะครับก็นะ ก็มาจากตรงนี้นะครับตรงนี้ครับก็เป็นกล่องที่หนึ่งแล้วนะ แล้วก็ตรงตรงนี้นะครับเป็นกล่องที่สองนะครับเป็นเหมือนเป็นซากหินตรงนี้นะครับก็มีกล่องให้เก็บได้เหมือนกันนะครับแล้วก็มีตรง ตรงนี้ครับเนี่ยไอตรง ห้องตรงนี้ครับก็ได้เหมือนกันนะครับจะมีรูอยู่นะครับก็ มีกล่องให้เก็บเหมือนกันนะครับเนี่ยหนึ่งกล่องนะเนี่ยตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกอีกอีกที่หนึ่งก็มีให้เราเก็บเหมือนกันนะครับ ก็คือตรงนี้นะ ตรงส่วนของฝั่งนี้เลยครับเกาะฝั่งนี้ก็จะเป็น เป็นบ้านนะครับเป็นบ้าน บ้านต้นไม้นะครับก็เก็บได้นะครับมีกล่องนี่ครับ โอเคครับก็เดี๋ยวผมจะพาไปอีกเกาะหนึ่งเลยนะครับมีตรงส่วนของท่าเรือตรงนี้นะครับหนึ่งกล่องแล้วนะครับแล้วก็มีข้างบนตรงนี้อีกหนึ่งกล่องนะครับแล้วตรงนี้อีกหนึ่งกล่องก็เป็นสามกล่องแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ท่าเรือฝั่งของตรงนี้ครับก็จะมีกล่องให้เราเก็บก็กลายเป็นสี่กล่องแล้วนะครับ โอเคเนาะต่อไปนะครับก็เป็นเกาะบากี้ เกาะบากี้ก็มีกล่องให้เราเก็บเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวผมพาไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีตรงไหนบ้าง โอเคครับมาถึงของตรงนี้ครับก็จะมีกล่องให้เราเก็บอยู่ข้างบน กำแพงตรงนี้ครับก็มาเก็บกล่องตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ ตรงนี้ครับตรงซอกเล็กๆตรงนี้ มีกล่องอยู่นะครับแล้วก็ตรง ตรงจุดเกิดบอสบากี้เนี่ยก็มีห้องนะครับ ก็เก็บกล่องได้เหมือนกันนะครับตรงนี้เนาะแล้วก็ส่วนของ อีกที่หนึ่งนะครับก็มีกล่องตรงนี้นะครับก็รวมกันเป็นสี่จุดแล้วนะครับก็เก็บกล่องได้นะครับที่เกาะบากี้เนาะ ต่อไปนะครับก็เป็นเกาะทะเลทรายเลยนะครับก็ผมพาไปดูเนาะ โอเคนะครับก็เกาะต่อไปนะครับก็เป็นเกาะนี้นะนั่นก็คือเกาะทะเลทรายเออ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามีกล่องตรงไหนเนาะให้เราเก็บได้ก็จะมีตรงนี้นะครับจุดที่หนึ่งอะกล่องที่หนึ่งเนาะแล้วก็กล่องที่สองนะครับแล้วก็ตรงนี้กล่องที่สามนะครับแล้วก็ ตรงนี้กล่องที่สี่เนาะเออก็สรุปนะครับเกาะทะเลทรายเนี่ยมีทั้งหมดสี่กล่องให้เราเก็บโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเกาะต่อไปกัน โอเคครับก็มาถึงเกาะเกาะต่อไปนะครับเกาะนี้นะครับนั่นก็คือเกาะหิมะนะครับก็มีกล่องให้เราเก็บอยู่นะครับก็เนี่ยนะครับหนึ่งกล่องเลยเนาะแล้วก็ตรงห้องนี้นะครับสองกล่องนะครับเนี่ยห้องนี้สองกล่องนะครับ ก็เกาะหิมะเนี่ยจะมีรู้สึกว่าถ้าที่ผมนับได้นะมีประมาณสามกล่องเลยล่ะ นี่ครับตรงข้ามตรงนี้ครับจะมี กล่องอยู่นะครับตรงนี้นะครับเนี่ย เป็นสามกล่องแล้วนะครับของเกาะนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะไปเกาะต่อไปกันเลยครับไป โอเคนะครับเกาะต่อมาเนี่ยก็เป็นเกาะของมารีนเนาะจุดเกิดพวกฝั่งมารีนเนาะก็มีกล่องเกิดเหมือนกันเนาะรู้สึกว่าจะมีสามกล่องนะครับก็มีตรงนี้นะครับหนึ่งกล่องแล้วนะครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับเนี่ย สองกล่องแล้วนะครับเออแล้วก็ ส่วนของตรงนี้นะข้างบนนี้เลย ตรงนี้ครับเป็นกล่องที่สามแล้วนะครับเออมีเกาะต่อไปเลยนะครับเกาะต่อไปเนี่ยไม่ต้องตัดคลิปหรอกมาเกาะนี้นะครับมารีนฟอร์ส เกาะมารีนฟอร์นะหรือมารีนฟอร์สนะครับก็มีกล่องเกิดเหมือนกันนะครับ อืม กล่องเกิดรู้สึกว่ามีประมาณ สี่จุดนะ นะครับเนี่ยสี่จุดนะก็มีเนี่ยใกล้ๆเลยตรงนี้นะครับเป็นกล่องที่หนึ่งแล้วนะครับ กล่องที่หนึ่งนะครับแล้วก็กล่องที่สองกล่องที่สามแล้วก็ ข้างบนนี้เลยนะครับเป็นกล่องกล่องที่สี่นะครับเนี่ยข้างบนเนี้ยเนี่ยครับกล่องที่สี่ส่วนที่เหลือก็ไม่น่าจะมีแล้วนะครับ ไม่มีแล้วตามเสาหินเนี้ยไม่มีแล้วนะครับมีประมาณแค่สี่กล่องเท่านั้นเองนะครับ นะครับโอเคก็โอเคโอเคหายแหลกแหละ ก็เดี๋ยวเราไปดูเกาะต่อไปกันเลยนะครับว่า มีตรงไหนบ้างนะไปไปดูเกาะต่อไปกันเลยดีกว่า โอเคครับก็มาถึงเกาะสกายเปียนะครับนะครับก็เกาะสกายเปียเนี่ยก็จะมีกล่องเหมือนกันนะ ก็มีกล่องนี้เลยนะครับเนี่ยกล่องที่หนึ่งนะครับตรงนี้เนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นกล่องที่สองแล้วนะครับแล้วก็ลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับเนี่ยมาชั้นนี้แล้วครับ นี่ครับก็จะเป็นกล่องที่สามนะครับแล้วก็ครับ กล่องที่สี่อยู่ตรงนี้นะครับเออ โอเคครับแล้วก็ลืมไปนะครับว่าจะมี วงก้อนเมฆเนี่ยเป็นกล่องที่ห้านะครับเออก็เกาะสกายเปียนอ่ะจะมี แล้วก็มาตรงส่วนของตรงนี้นะครับก็มีกล่องเหมือนกันนะครับเป็นกล่องที่หกแล้วนะครับก็มีทั้งหมดหกกล่องนะของสกายเปียชั้นล่างนะครับมีทั้งหมดหกกล่องเนาะโอเคก็เดี๋ยวเราไปเกาะต่อไปกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับก็มาส่วนของเกาะโคลอสเซียมเนาะเกาะโคลอสเซียมก็มีกล่องเหมือนกันนะครับก็มีประมาณสองกล่องนะครับก็มีตรงนี้นะครับหนึ่งกล่องแล้วก็ส่วนของตรงนี้นะครับข้างบนตรงนี้เป็นกล่องที่สองแล้วนะครับโอเคก็เดี๋ยวผมจะพาเกาะไปดูเกาะต่อไปกันเลยนะครับ โอเคครับเกาะต่อมานั่นคือเกาะคุกอิมเพลดาวนะครับก็มีกล่องให้เก็บเหมือนกันเออมีทั้งหมดทั้งห้ากล่องเลยนะก็นับจากข้างบนตรงนี้นะครับก็เป็นกล่องที่หนึ่งนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับกล่องที่สองแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นกล่องที่สามนะครับ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะครับ นี่ครับกล่องที่สี่นะครับแล้วก็ส่วนของตรงนี้นะครับเนี่ยครับห้องนี้กล่องที่ห้านะครับก็มีทั้งหมดห้ากล่องนะครับของเกาะอิมเพลดาว โอเค ป่ะเดี๋ยวเราไปเกาะต่อไปกันเลยครับ โอเคครับเกาะต่อมานะครับก็เป็นเกาะถ้ำนะผมเรียกเกาะถ้ำนะเพราะว่าไม่รู้จะเรียกว่าเกาะอะไรนะเออก็มีกล่องทั้งหมดหนึ่งกล่องนะครับตรงนี้นะเอองั้นเดี๋ยวเราพาไปดูเกาะต่อไปกันเลยครับแมกมาเนี่ยก็จะมีกล่องให้เราเก็บเหมือนกันนะครับนั่นก็คือตรงนี้เลยครับ เนี่ยหนึ่งกล่องแล้วนะครับ แล้วก็ แถวนี้อีกนะครับเนี่ย กล่องที่สองแล้วนะครับ นะครับก็เดี๋ยวมาต่อเลยนะครับก็สองกล่องเนาะตรงนี้แล้วข้างในตรงนี้นะครับ นะครับที่มีบอสอยู่เนี่ยมีกล่องอยู่นะครับเป็นกล่องที่สามแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนของริมริมนี้นะครับเนี่ยกล่องที่สี่แล้วนะครับ และก็ส่วนของตรงนี้นะครับเป็นกล่องที่ห้านะครับและทั้งหมดก็คือเกาะแมกมาเนี่ยมีทั้งหมดห้ากล่องนะครับโอเคเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูเกาะต่อไปกันเลยดีกว่านะครับโอเค โอเคครับเกาะต่อมานั่นก็คือเกาะเงือกนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านี่ครับเกาะเงือกเกาะเงือกเนี่ยก็จะมีกล่องเหมือนกันนะโอเค โอเคนะครับก็เกาะเงือกเนี่ยมีกล่องทั้งหมดสามกล่องนะครับนั่นก็คือส่วนของข้างบนตรงนี้นะครับ นะครับ จะมีกล่องอยู่นะครับหนึ่งกล่องนะกล่องที่หนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับเนี่ยกล่องที่สองนะครับแล้วก็มีส่วนของข้างบนข้างบนบ้านเนี่ยมันจะมีอยู่นะครับเป็นกล่องที่สามเลย ตรงเนี้ย นี่ครับนี่ครับกล่องกล่องที่สามเนาะเออโอเคนะครับงั้นเดี๋ยวเราจะไปดูเกาะต่อไปกันเลยนะครับ โอเคนะครับก็มาเกาะต่อมานะครับเกาะต่อมาเนี่ยก็เป็นเกาะสกายเปียชั้นบนนะครับแต่จริงๆไม่ได้ชั้นบนหรอกเพราะมันติดอยู่กับชั้นล่างปกติแหละแต่คือผมนับชั้นบนมันก็นับตามจำนวนเวลที่เราฟาร์มกันมานะครับก็โอเคเนาะก็เกาะสกายเปียชั้นบนเนี่ยก็จะมีกล่องตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังวิหารตรงนี้เนาะเนี่ยเป็นกล่องที่สองแล้วนะครับแล้วก็เราต้องทำลายตรงนี้นะเพื่อเข้าไปเนาะ นะครับก็จะมีกล่องขอขออภัยที่แหลกด้วยนะครับก็มาต่อกันเลยดีกว่า ก็มีทั้งหมดสองกล่องแล้วใช่ไหมล่ะเราก็มาตรงก้อนเมฆตรงนี้ก้อนเมฆตรงนี้ก็จะมีที่ซ่อนกล่องเหมือนกันนะครับก็เป็นกล่องที่ สามแล้วเออกล่องที่สามแล้วนะครับแล้วก็มีกล่องตรงนี้เป็นกล่องที่สี่นะครับกล่องที่ห้านะครับแล้วก็ ส่วนของตรงนี้นะครับเป็นกล่องที่หกแล้วนะครับตัวนี้นะครับเป็นกล่องที่หกเนาะเออ แต่ มีหกกล่องใช่ไหมล่ะแต่มี ห้องลับนะครับที่เก็บกล่องเยอะมากเลยเออก็คือตรงวิหารใหญ่ๆตรงนี้ครับเข้าตรงนี้ได้เนาะก็มีประตูสองทางเนี่ยให้เราเข้าไปนะครับไปทางไหนก็ได้นะครับแล้วก็หา skill อะไรก็ได้ที่มี skill ทำลายนะครับ ของผมก็ skill นี้ครับทำลายได้ ก็มีกล่องทั้งหมดเนี่ยครับซ่อนอยู่นะแปดกล่องเลยก็สรุปก็คือนะครับเกาะสกายเปียชั้นบนเนี่ย มีทั้งหมดสิบสี่กล่องนะครับให้เราเก็บนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปเกาะต่อไปกันเลยนะครับว่า โอเคครับ ก็มาส่วนถึงเกาะ Water Seven นะครับ นั่นก็คือเกาะสุดท้ายที่เราจะฟาร์มในโลกเก่านะ เออ ก็มาดูกันว่ามีกล่องตรงไหนบ้างนะครับ ก็อย่างแรกนะครับ ก็มีทางนี้นะ คือไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นแบบมันกว้างนะครับ ก็จะหายากหน่อย เออ เจอแล้วเนี่ยกล่องที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ส่วนของแถวนี้นะครับ ก็จะเป็นกล่องที่สองเนี่ย มันจะซ่อนอยู่ กล่องที่สองนะครับ ก็นี่ครับหลังบ้านนะครับ หลังแฟรงกี้ ก็เป็นกล่องที่สองแล้วนะครับ แล้วก็มีข้างบนนี้ด้วยนะ ข้างบนนี้นะครับ เป็นกล่องที่สามแล้วนะ เออเนี่ยกล่องที่สามนะครับ แล้วก็ผมจำได้ว่ามันจะมีตรงตามบ้านเนี่ยไอ้บ้านริมเนี้ยเป็นกล่องที่เออเป็นกล่องที่สี่ มีประมาณสี่กล่องนะครับ ถ้าที่ผมจำได้เนาะ เดี๋ยวเรามาหากันเลยดีกว่า ก็รู้สึกว่าแถวๆนี้แหละ มีทั้งหมดสี่กล่องนะ เนี่ยกล่องที่สี่ ก็สรุปก็คือ Water Seven เนี่ยมีทั้งหมดสี่กล่องนะครับ ให้เราเก็บเนาะ ก็ถึงช่วงที่เราจะเข้า New World ไปแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ New World กันดีกว่าว่ามีเกาะแต่ละเกาะเนี่ยว่ามีกล่องตรงไหนให้เราเก็บเนาะ โอเค ไปไปกัน โอเคนะครับ เราก็มาที่ New World นะครับ หรือโลกใหม่นะ โอเค ก็มาหากล่องต่อนะ ก็มาเดโรซ่านะครับ ก็เป็นเกาะแรกที่เราต้องฟาร์มเนาะ แล้วเราก็มาหากล่องกัน เออเดโรซ่าเนี่ยเท่าที่ผมจำได้นะ มันจะมีทั้งหมด ยี่สิบเก้า กล่องนะ เออ ก็มีกล่องตรงเนี้ยครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็น ยี่สิบเก้า แบบที่ผมนับหรือเปล่านะ อันนี้คือที่ผมไปเจอมานะทั้งหมดคือในโดโรซ่าในเดโรซ่านี่แหละทั้งหมดเลยนะกล่องทั้งหมดเนี่ย ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีกล่องตรงไหนบ้างเนาะ อันนี้ก็เป็นกล่องที่หนึ่งแล้วนะครับ โอเคเนาะ กล่องที่หนึ่งนะ แล้วก็สำหรับใครยังไม่รู้นะ ด้านล่างคนนี้ก็มีที่ไปอยู่นะ ก็มีกล่องที่หนึ่งแล้ว แล้วก็กล่องที่สองนะครับ แล้วก็กล่องตรงนั้นนะครับ กล่องที่สามตรงนั้นนะครับนะ โอเคเนาะ นี่ครับ เนี่ย เนี่ยครับ กล่องที่สี่ โอเค กล่องที่สี่นะครับ แล้วก็ตรงส่วนของตรงนี้นะครับ จะเป็นกล่องที่ห้านะครับ เนี่ย กล่องที่ห้ากล่องที่หกนะครับ แล้วก็มันจะมีกล่องตรงกำแพงเนี่ย แถวนี้แหละ ผมหาก่อนแป๊บนึงนะ เนี่ย กล่องที่เจ็ดนะครับ แล้วก็ส่วนของตรงนี้นะครับ เป็นกล่องที่แปดแล้วนะครับ เออ แล้วก็มีตรงนี้นะครับ เป็นกล่องที่เก้านะครับ เป็นกล่องที่เก้าเนาะ แล้วก็มีห้องตรงนี้ ถ้าหลักใครยังไม่รู้นะ ตรงนี้มีห้องเหมือนกันนะ เออ นี่ครับ มันจะมีห้องอยู่ตรงไหนนะ เพราะว่าผมโซโลไปก่อนง่ายดี คือคือทุกคนจะได้เห็นนะ นี่ครับ มันจะเป็นห้องตัวนี้นะ ตอนนี้ครับ นี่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 ห้องตรงนี้ครับ มีกล่องอยู่สามกล่องนะครับ ประตูก็เปิดอยู่ฝั่งนี้นะ นี่เลย ก็เนี่ยเนี่ยเออ ประตูเปิดปุ๊บก็มีกล่องอยู่นะครับ เนี่ย เออ ก็มีทั้งหมด ก็นับต่อไปเลยนะครับ ก็เป็นกล่องที่ สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับ สิบสองกล่องแล้วนะครับ เออ แล้วก็ ตรงนี้ครับเป็นกล่องที่สิบสามนะครับ สิบสามและก็มาส่วนของฝั่งตรงนี้นะครับ ก็เป็นกล่องที่สิบสี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นฝั่งของตรงนี้นะก็กล่องที่สิบห้ากล่องที่สิบหกนะครับ โอเค ตรงแถบฝั่งนี้นะครับ มีทั้งหมดสิบหกกล่องเนาะ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ อีกสามกล่องเนาะ ก็จะเป็นกล่องที่ เท่าไหร่นะอ๋อใช่ กล่องที่สิบเจ็ด สิบแปด แล้วก็กล่องที่สิบเก้านะครับ แล้วก็ต่อเลยนะครับ ข้างบนโดฟามิงโก้นะครับ เนี่ยครับ นี่ ตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็เป็นกล่องที่ยี่สิบนะครับ มีซ่อนอยู่ตรงนี้เนาะ โดฟามิงโก้ โอเคครับ ต่อไปก็เป็นฝั่งของ ตรงฝั่งนี้มั่งนะครับ โอเค ก็กล่องที่ยี่สิบนะครับ ตรงนี้ก็เป็นกล่องที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ กล่องที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ แล้วก็มีตรงนี้นะครับ เป็นกล่องที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม แล้วก็กล่องที่ยี่สิบสี่นะครับ แล้วก็เมื่อเราลงไปด้านล่างจะมีอยู่สามกล่องนะครับ ก็จะกลายเป็นกล่องที่ยี่สิบห้ากล่องที่ยี่สิบหก แล้วก็กล่องที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ แล้วก็ มีส่วนของตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ ตรงต้นไม้ตรงนี้เลยนะครับ กล่องที่ยี่สิบเจ็ดนะ เออ ก็ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นกล่องที่ยี่สิบแปด แล้วก็กล่องที่ยี่สิบเก้านะครับ กล่องที่ยี่สิบเก้าเนี่ยจะอยู่ต้นไม้ตรงนี้ นี่ครับ กล่องที่ยี่สิบเก้า โอเคเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกเกาะหนึ่งเลยนะครับ นั่นก็คือเกาะกรีนบิกตรงนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ โอเคครับ มาถึงที่เกาะกรีนบิกแล้วนะครับ ถ้าที่ผมนับได้นะ ถ้าที่ผมจำได้ก็คือมีประมาณห้ากล่องเท่านั้นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามีกล่องตรงส่วนของตรงไหนมั่งนะครับ ก็อ่าอย่างแรกเดี๋ยวนะ เดี๋ยวหาแต่ละมุมก่อน โอเคมา ก็มีส่วนของกล่องที่อยู่ตรงต้นไม้ตรงนี้นะครับ เป็นกล่องที่หนึ่งเนาะ แล้วก็ตรงบอสฟูจิโทระนี่ก็เป็นกล่องที่สองนะครับ แล้วก็อยู่ริมนี้นะครับ เป็นกล่องที่ สามนะครับ เดี๋ยวอยู่ตรงโขดหินตรงนี้สาม แล้วก็กล่องที่สี่เนาะ มีกล่องที่สี่นะครับ แล้วก็ถ้าที่ผมจำได้มีกล่องนะครับ อยู่ตรงริมนี้กล่องที่ห้า อันนี้คือที่ผมรู้ก็มีประมาณห้ากล่องนะครับ หรือถ้าใครรู้ว่าเกาะกินบิกเนี่ยมีกล่องมากกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ โอเคเนาะ มาต่อไปก็คือเกาะซอมบี้ครับ เดี๋ยวเราพาไปเลยดีกว่า โอเคครับ มาถึงส่วนที่มันเป็นเกาะซอมบี้นะครับ ก็คือตรงนี้แล้วถัดจากกินบิกเองก็มีอยู่ตรงยอดนะครับ ตรงนี้ครับ ยอดพวกยอดหินตรงเนี้ย เป็นกล่องที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนั้นกล่องที่สองเนาะ แล้วก็ตรงโคนหินตรงนี้กล่องที่สามนะครับ ก็น่าจะมีแค่สามกล่องนะครับ อันที่ผมรู้เนาะ ก็คือมีแค่สามกล่องเท่านั้นนะครับ ในเกาะซอมบี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูอีกเกาะหนึ่งกันเลยดีกว่านะครับ โอเค บาย โอเคครับ ก็มาถึงเกาะสโนว์แล้วนะครับ เกาะหิมะนะครับ ก็ มีกล่องอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้มีกล่องนะครับ หนึ่งกล่องและตรงนี้ก็เป็นกล่องที่ สองนะครับ ตรงนี้คือกล่องที่สองเนาะ และส่วนของ ตรงฝั่งนี้ก็มีเหมือนกันนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเออตรงนี้เป็นกล่องที่สามแล้วนะครับกล่องที่สามแล้วเนาะ แล้วก็ถ้าที่ผมจำได้รู้สึกว่าจะมีอยู่อีกที่หนึ่งเท่าที่ผมจำได้นะ นี่ครับเป็นกล่องที่สี่ ก็น่าจะมีทั้งหมดอยู่สี่กล่องนะครับโอเคแล้วก็เดี๋ยวไปอีกเกาะกันเลยดีกว่านะครับโอเคไปโอเคครับก็มาถึงพังฮาศาสตร์นะครับเกาะที่เราจะมาก่อนเนาะก็มีกล่องเหมือนกันนะครับก็อยู่ตรงส่วนของบ้านเอ็กกิโมนะครับตรงบ้านที่สามตรงนี้นะครับก็เราสามารถสลูเข้าไปข้างในได้นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูฟึบก็จะมีกล่องให้เราเก็บเนาะมาส่วนของข้างบนตรงนี้เลยข้างบนตรงนี้ก็มีกล่องเหมือนกันนะครับตรงยอดนี้ก็จะมีกล่องอยู่หนึ่งกล่องนะครับเออมีอยู่หนึ่งกล่องตรงนี้นะครับแล้วก็ มีส่วนของน่าจะ น่าจะมีอยู่อีกที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือตรงนี้นะนี่เลยครับก็คือเข้ามาในโรงงานนี่แหละครับใน ห้องแลบนะครับก็ถ้าใครไม่รู้วิธีการเปิดประตูเนี่ยก็ ใส่เป็นสีอย่างนี้นะตามผมนะครับก็คือแดงฟ้าเขียวฟ้านะครับเนี่ย หรือแดงน้ำเงินเขียวน้ำเงินนะครับโอเคก็จะมีประตูเปิดตรงนี้นะครับก็คือการลง raid หรือการทำเป็น awake ของนะครับ raid awake ของเนาะ ก็มีกล่องอยู่ทั้งหมดอยู่สี่กล่องนะครับก็กลายเป็นฝั่งหนาวเนี่ยฝั่งคูนะครับก็จะมีทั้งหมดหกกล่องแล้วนะครับนั่นก็คือตรงนี้นะครับหนึ่งกล่องแล้ว แล้วก็ตรงนี้ครับสองกล่องนะครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับ สามก็ทั้งหมดกลายเป็นแปดกล่องแล้วนะก็ ฝั่งร้อนเนี่ยถ้าที่ผมหาก็มีอยู่แค่สามกล่องนะครับก็รวมทั้งหมดทั้งเกาะพังฮาศาสตร์เนี่ยก็จะมีทั้งหมดเก้ากล่องนะครับที่เราสามารถเก็บได้เนาะโอเคและงั้นต่อไปนะครับเราจะไปอีกเกาะหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยของเกาะเรือนะครับเกาะเรือก็มาคือมาตรงนี้ครับก็เป็น cursed ship เนาะตรงเนี้ยเนี่ยเกาะเรือก็เรือพีสิบนี่แหละก็ให้เรามาตรงประตูตรงนี้นะครับก็มีกล่องเหมือนกันนะครับก็จะไปที่ฟาร์มเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามีกี่กล่องตอนนี้นะครับเป็นกล่องที่หนึ่งนะครับแล้วก็ห้องนี้นะครับเป็นกล่องที่สองห้องนี้นะครับเป็นกล่องที่สามนะครับแล้วก็ส่วนของห้องนี้นะครับก็จะเป็นกล่องที่สี่นะครับแล้วก็ห้องนี้นะครับเป็นกล่องที่ห้านะครับ ก็ห้องนี้นะครับเป็นกล่องที่หกห้องนี้นะครับเป็นกล่องที่ เจ็ดนะครับแล้วก็ มีส่วนของด้านล่างเหมือนกันนะครับก็เป็นกล่องที่แปดแล้วนะครับเนี่ยตรงนี้ครับเป็นกล่องที่แปดที่เหลือก็ไม่มีแล้วนะครับโอเคเนาะก็มี แปดแล้วใช่ไหมล่ะก็เดี๋ยวผมจะพาไปอีกที่หนึ่งก็ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ด้านหลังตรงนี้ก็เป็นกล่องที่เก้านะครับ ที่เหลือก็ไม่มีแล้วนะครับก็มีประมาณเก้ากล่องนะครับเกาะเรือโอเคเนาะก็สรุปว่าเกาะเรือทั้งหมดมีเก้ากล่องนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปอีกเกาะเลยครับ โอเคครับเกาะต่อมานะครับก็เป็นเกาะอุซบนะครับ เกาะอุซบก็อยู่ไกลมากๆเลยนะก็มีกล่องทั้งหมดอยู่สองกล่องนะครับ ก็มีตรงนี้นะครับหนึ่งกล่องนะครับห้องนี้เนาะแล้วก็อ๋ออ๋ออ๋อเผลอเผลอเข้าเผลอเข้านะครับตรงนี้ก็หนึ่งกล่องใช่ไหมล่ะ และตรงนี้กล่องที่สองก็จะอยู่ด้านหลังบ้านนี้ครับ ก็มีทั้งหมดสองกล่องนะครับ โอเคเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปเกาะต่อไปกันเลยนะครับ โอเคครับ มาถึงเกาะ Dark Arena นะ Dark Arena มีทั้งหมดสี่กล่องนะครับ นั่นก็คือตรงนี้นะครับ กล่องที่หนึ่งนะ แล้วก็ตอนนี้กล่องที่สองนะครับ แล้วก็มีกล่องที่สามตรงต้นไม้ตรงนี้นะครับ แล้วก็กล่องที่สี่ตรงนี้นะ เออ มีทั้งหมดสี่กล่องนะครับ เกาะ Dark Arena ไป ต่อไปเราจะไปเกาะสุดท้ายเลยนะครับ โอเค ต่อไปกัน ต่อมานะครับ นั่นก็คือเกาะไอซ์นะครับ ผมเรียกเกาะไอซ์นะ เพราะว่าเรียกง่ายดีนะครับ ก็มันเป็นเกาะน้ำแข็งนะนะ เออ ก็มีทั้งหมดเก้ากล่องเลยนะครับ อันนี้ที่ผมรู้นะ ก็มีทั้งหมดเก้ากล่องนะครับ ก็มีกล่องตรงนี้ครับ จุดตรงนี้นะครับ หนึ่งกล่องแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้สองกล่องแล้วนะครับ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ กล่องที่สามนะครับ แล้วก็กล่องที่สี่นะครับ แล้วก็กล่องที่ห้านะครับ จะอยู่หลังปราสาทนี่เลยนะครับ เผื่อบางคนจะไม่รู้เนาะ นี่ครับ กล่องที่ห้าอยู่ตรงนี้นะ นี่ครับ กล่องที่ห้า นี่ครับ กล่องที่ห้านะครับ โอเค และกล่องที่หก เจ็ด แปด อยู่ไหน นั่นน่ะสิ ก็อยู่ห้องนี้นะครับ หก เจ็ด แปด นี่ครับ สามกล่องนี้นะครับ แล้วก็กล่องสุดท้ายเนี่ย กล่องที่เก้านะครับ อันนี้ผมก็ลืมตลอดเลยนะ ว่ามันอยู่ตรงนี้ เนี่ยครับ กล่องที่เก้าอยู่ตรงนี้ครับ ริมนี้เลย โอ้โห โอเคนะครับ ก็รวมทั้งหมดก็นะครับ ประมาณนี้นะครับ กล่องเนาะ นะครับ ก็กล่องเนี่ย ถ้าเป็นของโลกเก่านะครับ กล่องที่อยู่ที่เกาะที่ อืม ยังไงต้องบอกว่าเกาะที่มีกล่องที่เยอะที่สุดเนี่ย ของโลกเก่านะครับ นั่นก็คือเกาะสกายเปียชั้นบนนะครับ ก็มีอยู่ทั้งหมด สิบสี่ กล่องเลยนะครับ เออ ส่วนเกาะของโลกใหม่นะครับ ที่เยอะที่สุดนะ ก็คือที่เดโรซานะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบเก้า กล่อง อันนี้เกาะใหญ่มากๆเลยนะ เดโรซา อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีมากกว่านี้หรือเปล่า แต่ผมนับได้แค่ ยี่สิบเก้า กล่องนะครับ โอเคเนาะ ก็ <coughs> ถ้ารวมทั้งหมดเนี่ย ทั้งโลกใหม่และโลกเก่านะครับ ก็จะมีกล่องทั้งหมดนะครับ รวมกันอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง กล่องนะครับ ของเกม Blox Fruits เนาะ ก็ทั้งโลกใหม่โลกเก่าเลยนะครับ ก็มี หนึ่งร้อยสี่สิบสอง กล่องเท่านั้นเองนะครับ ก็ ก็นับว่าเยอะอยู่ไหม ก็แกะเอาไปคิดกันเองด้วยกันนะครับ สำหรับผมก็กลางๆนะ ก็ไม่ได้เยอะมากหรือน้อยไปนะครับ ก็โอเค ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดที่ปุ่มกดติดตามนะครับ แล้วก็กด Subscribe นะครับ แล้วก็กด Like กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะ โอเค ไปแล้ว บาย
Blue as the ocean, you're as blue as the open sky. All these blues I don't know why. I was really hoping why, why, why don't you and I, I, I come together like we can change the weather tonight.